สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม FC Online นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อกันแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปหน้าตาใหม่หมดเลยนะครับ ดูครับ เมนูเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็ บอกเลยว่า เฟี้ยวฟ้าวขึ้นมากครับ ก็วันนี้ครับก็มาอยู่กับทีมนี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหรือปีศาจแดงของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าแฟนผีช่วงนี้นะครับอย่างผมนะครับ ก็คือเซ็งครับ ช่วงนี้แพ้ ในตอนที่ผมอัดอยู่นี่ก็คือเพิ่งแพ้คาบ้านมาครับ ใน ศึกยูฟ่านะครับ บอกเลยว่าต้องไปรอลุ้นในพรีเมียร์ลีกนะครับว่าจะรอดไหมนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ปล่อยแล้วก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้ชนะเถอะครับ แต่ถ้าแพ้นี่ก็คือโปงแล้วนะครับ โอนาน่านี่คือ ขอมาหน่อยเถอะ เกมรับเนี่ยคือต้องเล่นกันให้หนาแน่นมากกว่านี้นะครับ เสียบอลเขาเรียกเสียประตูเร็วมากครับ hojlund เราอุตส่าห์แบบว่ายิงได้แล้วนะในยูฟ่า เสียดายมาก มาครับมาดูในเกมกันต่อนะครับ ก็คือผมจัดทีมแมนยูนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มาในระบบ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โค้ชโดยเอริกเทนฮากครับ ก็ มาดู line up นะครับ โกเป็นอันเดโอนาน่านะครับ โอนาน่า แบ็คขวาเป็นเดโกดาโลครับ ส่วนคู่เซนเตอร์เป็นวารานคู่กับมาสติเนสนะครับ แบ็คซ้ายเป็นลูกชอนะครับ กองกลางตัวรับเป็นคาเซมิโร่นะครับ ขยับขึ้นมาเป็นเมสันเมาส์นะครับ เบอร์เจ็ดคนใหม่ของเรานะครับ ก็ต้องรอดูฟอร์มกันต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นบรูโน่เฟอร์นันด์ครับ ผมขยับมา เล่นเป็นปีกขวานะครับ เพื่อให้เอริกเซนครับไปเล่นกลางรุกนะครับ จะได้โหดแน่นอนครับ บอกเลย ปีนี้ด้วยนะ ปีนี้โหดมากๆ บวกแปด ส่วนชีวิตจริงก็โอเคครับ แต่ก็ต้องทนกันต่อไปครับ ต่อไปเป็นด็อกเตอร์ลัชชี่ของเรานะครับ ส่งบ้างก็ดีครับ ก็ได้ส่งก็นี่ครับทำให้ hojlund ยิงได้นะครับ แล้วกองหน้าเป้าครับ แน่นอนครับ hojlund ของเรานะครับ แต่ในเกม FC Online ครับยังมีแค่ปีเดียวนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ต้องรออัปเดตอีกนะครับ แต่ว่าถือว่า stat ก็คือ ก็ไม่ได้แย่ นะ แข็งแกร่ง แปดสิบเก้า มุมบอล เจ็ดสิบห้า ความอึด เจ็ดสิบเก้า ความเร็ว แปดสิบเก้า สปีดต้น แปดสิบแปด พลังการยิง แปดสิบ จบสกอร์ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องไปรอดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนมาดูตัวสำรองเรานะครับ ก็ที่จริงแล้วก็มีแอนโทนีนะครับ อัลลาบัตนะครับ เลกิลอนนะครับ แบ็กซ้ายนี่โอเคนะ มาแทนลูกชอเจ็บนะครับ แต่ว่าเลกิลอนก็เพิ่งเจ็บไปนะครับ ก็เซ็งเหมือนกันแบ็กซ้ายนี่มีทั้งสามตัวแต่ก็เจ็บหมดเลยนะครับ มาเลเซียครับ จอห์นนี่แวนนะครับ ดินเลเลิฟ บอลบิซาก้าครับ เอาละครับ ก็ก่อนที่จะไปดูแท็กติกนักเตะและแท็กติกทีมนะครับ นี่นะครับจากภาพคือดูดูช่องผมส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด subscribe ให้ผมกันนะครับ ใครที่อยู่ตอนนี้ยังไม่กดนะครับ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะ มันจะช่วยผมได้มากๆนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ เอาละไปดูกันเลย let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมนะครับ นี่ครับเมนู การตั้งค่านี่คือปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็ เกมรับนะครับก็เป็นกดดันนะครับเมื่อสัมผัสบอลพลาดนะครับ ส่วนเล่นแนวกว้างก็เป็นหกนะครับ เล่นแนวลึกเป็น สามนะครับ ก็จะไม่ดันสูงมากขนาดนั้นนะครับ ส่วนเกมบุกนะครับก็เป็นต่อบอลเป็นสมดุลแล้วกันนะครับเล่นแนวกว้างก็เป็นหกนะครับเล่นในกรอบก็หกนะครับ ส่วนเตะมุมสี่นะครับก็คือ เน้นเอาตัวรุกเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับมาช่วยกดดันเข้าไว้นะครับแต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็สามก็พอนะครับไม่งั้นนี่คือถ้าเขาบุกมาได้นี่ก็มีโอกาสเสียบอลนะ แต่แมนยูเนี่ยชอบเป็นแบบนี้บ่อยนะโดนสวนเนี่ยก็หายเหมือนกันบางครั้งเนี่ย แต่ผมจะปรับแค่สี่ครับลองไปก่อนนะครับต่อไปเป็นฟรีคิกนะครับก็เอาสามพอนะครับ รูปแบบทีมก็ปกตินะครับ ต้องเน้นเขาเรียกเน้นเน้นหน้างานนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับต่อมาเป็นเทคนิคนักเตะครับก็ตามนี้เลยครับ เอาละไปลงแรงกันเลย let's go เอาละครับทีมที่เราเจอด้วยคือทีมนี้ครับเป็นแมนยูฟูลเหมือนกันครับ เป็นตำนานเลยนะครับมันแน่นอนครับเกมนี้ มาครับ เราในชุดสีขาวนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับมาร์ติเนส เมสันเมาส์มาคาซิมิโล เอลิเซนให้มา hojlund ออกไป ให้รัดฟอร์ดครับ กระชากมา เจอแกลลินเนวิล แย่งมาได้แล้วลูกชอเติมมาไกลเกินเอาแล้วครับ จอดเบส คาซิมิโลโอเคสวยครับเอลิเซนให้มาเมสันเมาส์ เห็น hojlund วิ่งแล้วครับ hojlund ต้องเลือกช่องโอ้โหเขาเสียบอ้าวแดงไหมตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ สวยโลนเลย ฝั่งนู้นขอหยุดเกมไปก่อนนะครับ สุดยอดครับเมื่อกี้คือหักล็อกคือสวยมากๆครับ มาครับ เป็นสั้นๆไปก่อนนะครับคาเซมิโลเอริกเซนให้มารัดฟอร์ด เอริกเซนให้มาวารานคือมาที่เอริกเซนปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับปั่นด้วยขวาสิ สุดยอดครับเอริกเซนบอกเลยปีนี้ แค่ปีนี้บวกแปะโหดจัดๆอ่ะคุ้ม มาครับขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ hojlund ย้อนหลังรัดฟอร์ดมาหน่อยครับ มันออกไปนะครับ ดาโลบีบครับบีบ สันเมาส์ โอเคสวย รัดฟอร์ดคืนมาที่เมาส์ ไม่สันเมาส์เจอเบคแฮมแย่งมา รัดฟอร์ดโอเค มาร์ติเนส ขายบอลมาก่อนครับที่ดาโล บูโน่โอเค เดโกดาโล โอ้โห ขาสั้นไปครับ โอเคครับเซมิโล แย่งบอลกลับมาได้ครับเอเซนให้มาเมสันเมาส์ hojlund เจอวิดิต เบคแฮมวิ่งข้างล่างเอาแล้วไง ดาโลเจอกับโรนัลโด โรนัลโดยกมาลูกนี้โอเคโอนาน่า ล้ำหน้าด้วยครับสุดยอด โอนาน่าให้มาวาราน คาเซมิโร่ เมสันเมาส์ เปิดมา ถึงบูโน่ เก็บมาได้ครับบูโน่เอาแล้วครับบูโน่เปิดลูกนี้แรงไปครับ ยังถึงรัดฟอร์ดอยู่ รัดฟอร์ด แต่บอลไม่ดีครับ แล้วฝั่งนู้นจะสวนครับ วันนี้ตะลอย โอเคเจอวารานเบียดมา บูโน่ เมสันเมาส์ คาเซมิโร่เอาครับให้ช่องนี้มาสวยครับ เอริเซนคืนมาข้างใน hojlund วิ่งมาไม่ถึงไม่ทันครับ บูโน่ นิดเดียวนิดเดียวเมื่อกี้ พอสโค จ่ายมาโรนัลโด โรนัลโด วิ่ง วิ่งไปเลยโอ้โหแล้วเปิดโอเค โอนาน่ายังมีสติอยู่ครับ เอริเซนหูโดนบีบสองครับ ช้าด้วยครับเอริเซน ครับเบคแฮมโอเคดาโลสวย hojlund ยังได้อยู่ให้มารัดฟอร์ดรัดฟอร์ดโอ้โห แต่รัดฟอร์ดเราหัวโตด้วยครับก็เลยดูมึนๆเลยครับ เอาแล้วแทงมาลูกนี้ โอเค ยังไม่หลงยังไม่หลงครับวาราน โอเคครับ ลูชอให้มาที่เมสันเมาส์ ลิเซนยกมารัดฟอร์ดล้ำไหม ไม่มีเสียงไม่มีนกหวีดครับเล่นต่อรัดฟอร์ดโอ้โห ไม่ผ่านครับ คาเซมิโร่ตัดเกมไปก่อนลูกนี้ มาครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับก็จะหมดเวลานะครับเอาเล่นเล่นเร็วเลยอ่ะ ทดสองนาที แล้วเปิดมามาร์ติเนสสวยลูกชอหมูเคลียร์มาครับรัดฟอร์ด hojlund โอเค น่าจะหมดเวลาครับ ยังไม่หมดอีกเหรอเดี๋ยวเอา เฮ้ยเดี๋ยวนี้สองทีนานอย่างนี้เหรอผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ อัปเดตใหม่มาก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ แล้ว โอเคเมสันเมาส์มาดูตอนที่ครึ่งหลังนะครับเมสันเมาส์โอ้ย โอเครัดฟอร์ด เมาส์ hojlund hojlund ความคล่องตัวยังไม่ค่อยมีนะ ในเกมครับในเกม stat ยังน้อยอยู่ โอ้โหแล้ว ชอ วารานคนเดียวโอเคสวยครับวาราน เมสันเมาส์ให้มา รัดฟอร์ด รัดฟอร์ดนี่ไม่ไหวนะต้องเปลี่ยนแล้วครับ เอาเป็น แอนโทนีมาครับแล้ว แอนโทนีเล่นเป็นปีกขวาบรูโน่มาฝั่งนี้นะ เมาส์เอา ต้องเอาระบาดครับลองมาครับลองมาหน่อยส่วนในเกมนี้คือการโชว์น่าจะยังไม่มีในเกมนี้นะครับ ต้องรออัปเดตครับ ถ้ามีนี่คือจีจ้าแน่นอนครับฝั่งนู้นก็จะเหมือนเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับมาครับบรูโน่ อีเซน hojlund จ่ายไปติด หุย คาเซมิโร่อาราบัตโอเค แล้ว hojlund วิ่งแล้วครับสวยครับวิ่งบังลายมา hojlund ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อกหรือเปล่า โอ้โหไม่ไม่ติดบล็อกด้วยเหรออุ้ยแล้ว อันนี้ตะลอยโอเค วารานสวยแล้วแอนโทนี แอนโทนีโอ้โหจ่าย จ่ายจะจ่ายให้ hojlund ครับ แต่ไปจ่ายให้บูโน่เฉยนะฮะ แล้ว เปิดข้ามแกนมาสวยมากดาโลสวย โอเคแอนโทนีมาใหม่ เอเซนข้างล่างโล่งแต่ว่าช้าไปครับฝั่งนู้นก็เข้าเร็วเหมือนกัน แล้วยังไงวารานโอเค สวย บูโน่ hojlund วิ่งแล้วโอ้โห เตะ ไปติดครับเอาอิลิเซนยังได้อยู่แล้วให้มาที่ hojlund ลูกนี้ hojlund ชิปโอ้โห เบาไปครับ เกือบแล้ว hojlund แล้วเบคแฮม ให้มาฟานิตลอย อุ้ยโอเค เลยไปหมดครับ แอนโทนี ให้มา hojlund โอเคแข็งแกร่งไงแข็งแกร่งแต่ว่าโอ้โห วีดิตแข็งแกร่งกว่าไง โอเคอาราบัตช่วยได้ดีแล้วมาครับบูโน่ บูโน่จ่ายมาลูกนี้ไม่ถึงคาเซมิโร่ครับ โอ้โหแล้วจะโดนสวนอีกแล้วโอเคลูกชอ วารานให้มาแอนโทนี แอนโทนีให้มา hojlund hojlund บังไว้แล้ว เข้าในมาไม่ถึง อัมราบัต มาร์ติเนสโอ้โหแล้วโรนัลโดมาอีกแล้วดาโลโอเค สวย อาเซมิโล ให้มาที่ hojlund โอ้โห หลอด stamina hojlund คือจะหมดแล้วครับ ต้องส่งให้แอนโทนีแล้วให้มาอิลิกเซนเรียบร้อยครับ สุดยอดครับสุดยอดลูกนี้อิลิกเซนอีกแล้วครับของจริงครับอิลิกเซน ฝั่งนู้นเขายึดเกมนะครับรอเลกิลอนมาครับอาบูโน่ขยับมาข้างในครับ ต้องเอาอิลิกเซนไปพักครับ มาเลเซีย นี่ครับเลกิลอนไปเล่นปีกซ้ายแทนนะครับมาเลเซียเล่น แบ็กซ้ายนะครับ hojlund ยังไม่ได้ ทำประตูนะครับน่าเสียดายครับแต่ว่าเด็กลอนยังไง ให้มา hojlund hojlund จะไปเองไหม ไม่ครับ บูโน่ยกมาลูกนี้โอ้โหไม่เข้า โอ้ชนคานแล้วเด้งออกมาครับ แรงไปครับ มาร์ติเนสโอเคสวย ยังมีเวลานะ บูโน่ มาเลเซียสวย เซมิโล hojlund จ่ายมาจะให้เดกิลอนไม่ถึงครับ บูโน่ยังแย่งได้อ๋อ hojlund มา hojlund ยังได้อยู่ hojlund ไม่ไหวแล้วแหละ โอเคเอาระบัด ไปฟาวก่อนครับ ลูกนี้มาร์ติเนส ลอยคีน แล้วยิงเองเลยครับเบคแฮม hojlund ยังไง หมดจบไปก่อนครับเกมนี้ สองศูนย์ นะครับนี่ก็คือสถิตินะครับ ก็โอกาสยิงเราห้านะครับ เข้ากรอบสามนะครับเป็นประตูสองนะครับฝั่งนู้นมีโอกาสยิงสองเข้าตรงกรอบสองครับแต่ว่าก็ ยังไม่ผ่านมือโอดาน่าของเรานะครับ ชีวิตจริงกันในเกมนี่มันช่างต่างจริงนะครับ มาดูเรตติ้งกันบ้างครับนี่ครับเอริกเซน man of the match แบบ บอกแล้วครับสุดยอดจริงเอริกเซนปีนี้ ก็คือไม่ต้องใช้ปีสูงๆก็ได้ใช้ปีนี้บวกแปดก็คือสุดจัดลองมาเป็นราฟาเอลวารานครับคือเกมรับนี่คือแน่นจัดครับเพราะวาลาเลย เรามาก็คือดาโลครับคือปิดโรนัลโดได้หมดครับเข้าสกัดสวยหมดเรามาแอนโทนีครับลงมาเป็นตัวสำรองได้ เจ็ดจุดศูนย์ assist ไปหนึ่งครับ assist ให้เอริกเซนไปนะครับลูกที่สองนะครับเรามาเป็นลูกชอนะครับต่อมาเป็น hojlund นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับคือถ้า stat ดีกว่านี้คือ ได้ยิงแน่นอนอ่ะ เรามาก็ตามนี้ครับบูโน่ ที่เหลือก็โอเคครับที่จะ drop ไปหน่อยก็คือรัดฟอร์ดครับ ก็คือหัวตกด้วยแหละมั้งน่าจะเกี่ยวในเกมคือแบบไม่ค่อยวิ่งเลยนะแบบวิ่งดูเหนื่อยๆอ่ะเกมนี้ เดี๋ยวไปต่อเกมที่สองกันเลยนะครับไป let's go โอ้โหแล้วโอนาน่าหัวตกครับเกมนี้นั้น งั้นไม่เปลี่ยนครับเพราะว่ามีคนเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่าเอาบูโน่มาพักครับและแอนโทนีเล่นเป็นปีกขวาดูนะครับ เอาละครับทีมที่เราจะด้วยเป็นแมนยูฟูลแล้วเป็นทีมตำนานนะครับ อุ้ยมาร์ติเนสเล่นแบ็คขวา เอาเรื่อง มาครับก็เกมนี้โอนาน่าเราหัวตกด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนบูโน่ที่เล่นปีกขวาครับเอาแอนโทนีลงมาก่อนครับ มาครับฝั่งเราบุกจากซ้ายไปขวาเสื้อสีแดงนะครับ แล้วเห็นไหมรัดฟอร์ดวิ่งแล้วเมสันเมาส์จ่ายไม่ตรงครับ ไม่จ่ายไปติดต้องพูดนี้โอเควาราน สุดยอดนี่โอนาน่าใช้เท้าเก่งอะ ส่งมาหน่อยแอนโทนีโอเคหลอกสวยแล้ว speed มาแล้วครับแอนโทนี แอนโทนีแอนโทนีจ่ายมาอิลิกเซ่อีกแล้วยิงด้วย สายก้อยนิดๆครับแต่ยัง เซฟไว้ได้อยู่ครับปีเตอร์ชไมเคิลแล้ว เปิดมาลูกนี้ดาโล ยังไงบอลโอเคอิลิกเซนตัดมาได้แล้วยิงเรียบร้อยครับ อิลิกเซนอีกแล้วครับโอ้โห สองประตูสามลูกครับไม่พูดผิดสองนัดสามลูกเออ สองประตูด้วยแต่นะ สุดยอดครับอิลิกเซน ส้มหล่นนะครับ ฝั่งนู้นเคลียร์ไม่ขาดครับ อุ้ยแล้วฝั่งนู้นติด speed เลยคาโตน่า โอ้ย วิ่งมาเองเลย วิ่งมาเองเปิด แล้วเปิดเข้าในมาลูกนี้อุ้ยโมงติดดาโล โอเค อุ้ย อย่าประมาทนะครับเรา มีสันเมาส์มา ให้มาที่ hojlund hojlund เกือบผ่านวิดิตครับ อุ้ยข้างบน ว่าแล้ว แอนโทนี ยิงมาโอนาน่านะเซฟครับ โอเค ดาโล มาที่แอนโทนีเรามั้งครับ ไปติด speed ไปครับแอนโทนี แอนโทนี ให้มา hojlund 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 ยังได้ไหม ได้ครับ หุยหุย โอ้โห โอเควารานอืมสุดยอดจริงๆวารานเนี่ย โอเครัดฟอร์ดนะ อ๋อ โอ้เราเสียฟาวครับ แล้วเล่นเร็วเลยฝั่งนู้น วิเกลอนพอสโค ม้วนหนีมาได้โอ้โหแล้วโอนาน่าโอเค วางเร็วเลยครับ โอ้โหโอเคเมาส์ รัดฟอร์ดนี่โชว์ท่าไปหนึ่งที แล้ว speed ไป ไม่ส่งครับรัดฟอร์ดบอกไม่ส่งครับเหมือนชีวิตจริงครับแต่ว่าโอ้โห จะส่งครับเมื่อกี้ไปติดก่อนครับ เอเซนให้มาเมสันเมาส์เมสันเมาส์ hojlund hojlund ด้วยซ้ายลูกนี้ บอลมัน ทิศทางยังไม่ได้ครับ เบาไปด้วยเมื่อกี้ วารานโอ้โห วารานโอดาน่าผมไม่กดผิดแล้วโอดาน่าเซฟได้ครับโอ้โหว้าว โอ้ผมไม่กดเปลี่ยนเทคนิคเฉยครับโอเค โลกไปหน่อยเมื่อกี้ โอเค จะขยับโกไม่ใช่อะไรหรอก แต่ว่าเซฟได้ครับโอนาน่าเหลือเชื่อ สุดยอด สุดเหลือเชื่อที่ไม่เป็นประตูเมื่อกี้ โอเค แล้วไปครับไม่สนแล้วครับรัชฟอร์ด เปิดติด อืม คาเซมิโร่โอเค ได้อยู่ วารานมาร์ติเนส เมสันเมาส์ รัชฟอร์ด เอเซนให้มารัชฟอร์ดคืนมาที่เมสันเมาส์โอ้โห นึกว่าจะโอเค แล้วโอเค วารานมาร์ติเนส ต่อใหม่ครับต่อบอลใหม่แอนโทนี เส้น hojlund ช้าไปหน่อยแต่เอเซนยังได้อยู่มา รัชฟอร์ด โอเค ฝั่งนู้นต้องเคลียร์ไปก่อนครับ รัชฟอร์ด ไถ่ริมเส้นมา แล้วเปิดเข้ามาข้างในเมสันเมาส์ ไม่โดนครับยิงไม่โดนแล้ว กาเซมิโร่ โอเค สวยครับ เอเซน hojlund วิ่งไปแล้วครับ แต่ว่ายังส่งไม่ให้ได้ส่งไม่ได้ครับ แอนโทนีโอ้โห ออกไปครับแอนโทนีลูกนี้คุมบอลไม่อยู่ครับ เอเซนเอาเอาเอา hojlund ส้มหล่นอย่างนี้ไม่เข้าข้ามผ่านโอ้ติดเซฟเหรอ นึกว่ายิงข้ามผ่านอีกโอเค โอ้ แล้วชอเปิดมาคาเซมิโร่ มาร์ติเนส มามา ไม่ได้แล้วครับ จบก่อนครับครึ่งแรก มาดูต่อที่ครึ่งหลังนะครับเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ ฝั่งนู้นเขี่ยมาแล้วหุยคาโตน่า เลี้ยงมาเองเลยแล้วยิงยิงติดเซฟโอนาน่า สุดยอดครับโอนาน่าในเกมนะครับ ชีวิตจริงก็ขอให้เซฟอย่างนี้บ้างเถอะครับ โอเคโอเค โอนาน่า ว่ามาแอนโทนีโอเคมงหลอกด้วยนะ ถึง ถึง ถึงไหม ไม่ถึงครับชอ เมาส์ เซมิโลโอ้โห โอ้โหจาน โอเค วาราน เอาผมจะจ่ายให้ข้างบนทำไมมันจ่ายมาทางนี้ก็ไม่รู้นะ โอ้โหแล้ว โอ้โห เสียเลยปะเนี่ยโอนาน่าเซฟอีกแล้วโอ้โหเหลือเชื่อ อันนี้เหลือเชื่อจริงโอนาน่าเฮ้ยแมวโดแมทแล้วเนี่ย โอ้โหจังหวะอย่างนี้ สองสามครั้งแล้วนะ โอ้ นี่นี่มี ทางบ้านแซวมาแล้วครับ ฝั่งนู้นแซวมาแล้วไม่เห็นเหมือนเหนียวชีวิตจริง เดี๋ยวรอบอลตายก่อนอุ้ยล้ำไหมเนี่ย ถ้าล้ำ ไม่ล้ำด้วยแอนโทนีโอ้โห ต่อบอล จริงครับ มาครับ hojlund โอเคเมสันเมาส์โอ้โห มาครับในเกมมันต่อครับ โอเค เมสันเมาส์ hojlund วิ่งไปแล้วครับ hojlund โอเคสวย เลี้ยงลายมาดี hojlund ล็อกมาหน่อยแล้วยิงโอ้โหไปเข้า โอ้โห เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ล็อก มาแล้วนะจะปั่นซ้ายโค้งไปโอ้โห เหลือเชื่อ เหลือเชื่อเลย แล้วฝั่งนู้นคอยอยู่เกมมันน่าจะเปลี่ยนตัวเราก็ต้องเปลี่ยนมาครับเมสันเมาส์พักก่อน อัมอัมราบัตมา รัชฟอร์ดก็นัดนี้ก็โอเคแต่ว่า ต้องเอาคนที่ฟิตมาอย่างเรกิลอนครับ มาเล่นปีกซ้ายเลย ส่วนบูโน่นั่งพักไปก่อนครับปี ตอนนี้หัวตกนะครับ hojlund เอาหน่อยเว้ย ประมาณนี้ครับ มาลุยกันต่อครับ เราเปลี่ยนแค่อัลบัตนะครับกับเมสันเมาส์ เปลี่ยนมาแทนกัน อุชอ เปิดมาอาราบัตจังหวะสัมผัส สัมผัสบอลแรกครับด้วยหัวครับเกือบทำ เกือบทำประตูได้นะ โอเคดาโลอาราบัต เอเซน เอเซนให้มา hojlund ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ยังติดเซฟอยู่โอ้โห เอาเว้ยชอเปิดมา อือหือ โหแล้วฝั่งนี้จะได้สวนครับฟันนิตลอย เพิ่งลงมาหรือเปล่าโอเคแอนโทนีอู้เบียดสู้ได้โอเค ชออุ้ยโอเคได้ฟาวครับ hojlund เรียกฟาวได้นะฮะ ก็ต้องเอลิเซนเลยครับ ไม่มีบูโน่ก็ต้องเอลิเซนจัดการเองครับ ไปครับ ยิงต่ำไปนิดนึงครับชอ อีกเส้นมง หลุดเสาไปนิดเดียวครับ โอ้ย ยังไงแอนโทนี เขียวครับโอ้ยฝั่งนู้นโอเว่นโอ้ยเอาโอเว่นมาด้วย
お前はもう死んでいる。
เร็วจี๊ดเลยตัวเนี้ย แล้วยิงมาโอเค โอนาน่าเซฟอีกแล้ว แล้วยังไงเอเซนโอ้โหจะให้กับ ให้กับแล้ว hojlund แต่ว่าเรกิลอนแล้ว hojlund มาครับลูกนี้ยิงด้วยขวาเลย ยิงด้วยขวาโอ้โห ยังไม่เข้าครับโอ้ เป็นเท้าข้างที่ไม่ถนัดด้วยไง โอ้โห โอเคคาซิเมโร่ ฝั่งนู้นยังได้อยู่ อัมราบัตโอเคลงมาช่วยดีมาก เอเซน เอเซน โอเคเฮกรอนสวย เอเซนให้มาอัมราบัตลูกนี้โอ้โหหยุดเสา อันอันนี้เป็นที่ผมเองแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โอเค เราต้องเน้นให้มากกว่านี้ครับ ไปครับ hojlund ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ เรียบร้อยครับ hojlund ทำตัวได้แล้วครับ หลังจากปั้นมานานครับ สุดยอดครับ โอ้โห อะไรจะ perfect ขนาดนี้โอนาน่าก็เซฟ hojlund ก็ยิง จะบ้าไปแล้ว แล้วอย่าเพิ่งดีใจเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งเสียเร็วโอเคยังมีโอนาน่าอยู่ โหถ้าชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ก็คงดีนะ โอเค hojlund อุ้ยนิดเดียว โอเค เส้น อู้เรียบร้อยครับจบเกมไหมครับ จบที่ สองศูนย์ เหมือนเดิมครับ สุดยอดครับ ขอดูจังหวะเดียวเลย hojlund ทำประตูนี่ครับเอเซน ใจ ลูกนี้สวยมากแล้วเรียบร้อยครับ hojlund ยิงเข้าจนได้ครับ ลูกอาราบัตก็น่าเสียดายโอ้โหหลุดเสาไปนิดเดียวอะ ประมาณนี้ครับนี่ครับสถิติเกมนี้ครับโอ้โหเรายิงไปมีโอกาสยิงสิบสองครับตรงกรอบเจ็ดฝั่งนู้น ยิงสิบเอ็ดตรงกรอบแปดโอ้โหแต่ว่าโอนาน่าเซฟจัดอะ โอ้โหถ้าตรงกรอบเข้ากรอบแปดนี่คือคืออาจจะเซฟไปแปดเลยนะก็มีสิทธิ์นะก็มีสิทธิ์ไม่ก็โดนติดบล็อกหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะได้ Man of the Match ครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ คอมเมนต์มาได้ว่าคิดว่าแมตช์ที่สองเนี่ยใครจะได้ Man of the Match ระหว่าง hojlund หรือจะเป็นเอริเซนหรือเปล่าหรือจะเป็นวารานเล่นที่เล่นเกมรับโอเคอยู่หรือจะเป็นโอนาน่าเราครับโอ้โหที่ super save จริงๆนะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับไป มาดูกันเลยดีกว่า let's go นี่ครับก็เป็นเอริเซนนะครับโอ้ย ก็ เอ้ยผมลืมทายนะฮะตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นโอนาน่านะแต่ว่า เอริเซนเจ้าเก่าครับเจ้าเดิม เก้าจุดหก ครับสุดยอดจริงๆเอริเซนปีนี้สุดยอดสุดยอดลองมาโอนาน่าอันนี้ผมเหลือเชื่อเลยเหลือเชื่อเหลือเชื่อไม่มีคำพูดอื่นละเหลือเชื่อขอให้ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้บ้างเถอะรอมาก็เป็น hojlund ครับยิงได้เลยครับนัดนี้สุดยอดสุดยอด เจ็ดจุดห้า ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ลองมาก็เป็นแอนโทนี โอเคนะมีความเร็ว เรามาดาโลอีกแล้วครับดาโลสุดยอดสุดยอดในเกมนี่สุดยอดนะตัวจริงนี่ก็คือต้องมาลุ้นเอาว่าจะเป็นดาโลหรือดาลั่วนะครับ เรามาเป็นลูกชอลูกชอตอนนี้คือเจ็บยาวเลยครับเซ็งมากๆเอามาเป็นวารานครับตามด้วยพี่เกษมนะครับ เดกิลอนก็สุดยอดในสันเมาส์ ในชีวิตจริงก็สู้ต่อไป รออยู่รออยู่ ก็ตามนี้ครับรัดฟอร์ดก็ ยังงงๆเหมือนเดิมนะครับก็ใครอยากให้ผมทำทีมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาก็ได้พูดคุยกันได้ครับ ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกัน